สวัสดีสู่คนสู่ท่านนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง ก่อนอื่นก็จะมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ ควันหลง ควันหลงนะคะพี่น้อง หลังจากวันหวยออกมานะคะพี่น้อง ถือว่าอีหล่าน้อยก็ได้ส่งงานนะคะ ก็เป็นเอาว่ายกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ นะคะพี่น้อง การส่งงานหลัง 843 มานะคะพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรื่องราวของการส่งงานของอีหล่าน้อยสองมื้อติดนะคะพี่น้อง เว้าโฮมกันไปเลยนะคะ บอกว่าสองมื้อนี่บอกว่ามาแบบรัวๆ นะคะ สำหรับมื้อแรกนะคะพี่น้อง ก่อนหน้านี้นะคะ เว้าถึงเรื่องราวของการสะสมมาลัยออนทัวร์ มาลัยที่จะมอบให้อีหล่าน้อย <laughs> บ่มาลัยออนทัวร์นะคะพี่น้อง มาลัยที่สิมอบให้เป็นรางวัลคนเก่งหลังจากจะมีการสร้างบ้านหลังใหญ่นะคะพี่น้อง ของอีหล่าน้อยเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็สิมีการได้ขึ้นบ้านใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 68 นะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีวันขึ้นปีใหม่พร้อมกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือได้ลงข่าวไปแล้วล่ะว่าอีหล่าน้อยได้จ้างเจ้าของมาพร้อมนะคะพี่น้อง มาแสดงในคืนวันที่ 31 ย้อนไปรับชมได้นะคะ แต่ก็มาเว้าเรื่องราวของพ่อกรรชัยนะคะพี่น้อง ก็ได้สะสมมาลัยออนไลน์ไว้ให้อีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง นับก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 คะแนนนะคะ พอตั้งแต่ 843 ออกเท่านั้นล่ะพี่น้องนะคะ บ่ได้หมายความว่าอีหล่าน้อยได้บอกหวยแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ พอแต่ว่าอีหล่าน้อย พอแต่ว่าหวยออกเท่านั้นล่ะพี่น้อง มาลัยมาแบบรัวๆ นะคะพี่น้อง ซึ่งมันเกิดจากแบงค์ร้อยนะคะพี่น้อง ที่ได้มาจากอีหล่าน้อยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของตาดีได้ตาร้ายเสียก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าวันก่อนนะคะพี่น้อง วันก่อน วันหลังหวยออกปุ๊บเนาะ จาก 200,000 นะคะพี่น้อง เพิ่มขึ้นมาเป็น เพิ่มมาอีก 150,000 คะแนนพี่น้อง รวมเป็น 350,000 คะแนนนะคะพี่น้อง บอกเลยว่ามาแบบรัวๆ นะคะพี่น้อง 150,000 คะแนน จากพ่อๆ แม่ๆ ผู้ละ 10 20 30 ผู้ละเท่านั้นเท่านี้ เล็กๆ น้อยๆ เติมกันไปนะคะ นี่บอกเลยว่าสุดยอดในความฮักของอีหล่าน้อยนะคะ แล้วพร้อมกันนี้สำหรับมื้อคืนนี้นะคะพี่น้อง เว้ารวมกันสองมื้อไปโลดนะคะ จากรวมนะคะ จาก 200,000 ถ้วนมาบวกกับ 150,000 เป็น 350,000 คะแนนตั้งนะคะ มื้อคืนนี้ก็ได้มาเติมอีก 50,000 กว่าคะแนนนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอด ต้องใช้คำว่ามื้อควันหลงนะคะพี่น้อง แม่นหลงบ่หลงก็เติมกันอยู่จั่งซี้ซุมื้อนะคะพี่น้อง จนกว่าจะ ถึงเป้าหมายนะคะ บ่รู้ว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นตั้งไว้เท่าใดนะคะ คอยติดตามรับชมเอาก็แล้วกัน แต่บัดนี้พออีหล่าน้อยมาส่งงานพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่ารัวๆ นะคะ อยู่ในมาลัยของอีหล่าน้อย มีทีเด็ดเด้พี่น้อง อีหล่าน้อยบอกว่า แม่น้อย แม่น้อยเพิ่นเฮ็ดมาลัยนะ อันนี้คือฟังจากครูหมอนเว้านะคะ ผู้จัดการหมอนอิงเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยเฮ็ดมาลัย 88 ว่าซั่นว่านะคะพี่น้อง เดี๋ยวต้องคอยเบิ่งนะคะพี่น้อง มาลัย 88 นะคะพี่น้อง ส่วนของอีหล่าน้อยเห็นแม่เฮ็ดมาลัย 88 อีหล่าน้อยบอกว่าเฮ็ดมาลัย 86 ให้หนูนำแน่ว่าซั่นพี่น้อง ตาดีได้ตาร้ายเสียนะพี่น้องเด้อ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง ตามนั่นนะคะ มีภาพประกอบพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อีหล่าน้อยได้เว้าถึงว่าเฮ็ดมาลัยก็เฮ็ด 86 ให้หนูนำแน่นะคะพี่น้อง แม่เฮ็ด 88 ลูกบอกเฮ็ด 86 นะคะพี่น้อง เอาจัดไปนะคะพี่น้อง นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าโชคสิมาอยู่ข้างตัวอีหล่าน้อย รอบข้างตัวอีหล่าน้อยนี่ล่ะนะคะพี่น้อง เริ่มสะสมแล้ว แม่พญาสายซอมก็เริ่มจอบเริ่มซอมมาให้พ่อๆ แม่ๆ พี่น้องประมาณนั้นนะคะ ส่วนเรื่องราวของการมาลัยของมื้อคืนนี้บาดนี้พี่น้องก็บ่อึดเลยทีเดียวนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าเฮ็ดมาลัยบ่หวาดไหวนะคะ เบิ่งตามภาพก็แล้วกัน แอดเพนเองลงมาให้เบิ่งบอกว่ารัวๆ อีหลีนะคะ เบิ่งว่ามีผู้มาเฮ็ดซอยจักผู้จักคนก็แล้วกัน พ่อแม่แม่ FC พ่อฮักแม่ฮักบ้านฮักต่างๆ นะคะ พี่น้อง เพิ่นได้เข้ามาบอกว่าร่วมแรงร่วมใจนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ไว้วางใจกันได้นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ที่สำคัญก็อยากให้เห็นว่ามาลัยอีหล่าน้อย เอิ้นว่ามาลัยสดๆ เลยทีเดียวนะคะ พี่น้อง เฮ็ดทุกมื้อพี่น้อง เฮ็ดทุกมื้อนะคะ พี่น้อง บอกว่าเฮ็ดใหม่ทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเอาอันเก่ามาส่งถ่ายให้มื้อนั้นมื้อนี้ บ่แม่นพี่น้อง เบิ่งเอาก็แล้วกันว่าเฮ็ดใหม่อีหลีพี่น้อง คิดเบิ่งเอาพี่น้อง ว่าจัดหนักจัดเต็มขนาดใด พ่อๆ แม่ๆ FC ฮักหอมอีหล่าน้อย แบบสุดๆ ไปเลย แม่นบ่พี่น้องนะ เท่าที่เบิ่งจากเข้าไปจอบไปซอมเบิ่งเอาก็แล้วกันเด้อ ยายไลไลฟ์สดนะคะ พ่อกานต์ชัยลาวไลฟ์สดทุกมื้อเด้พี่น้อง ช่วงนี้ลาวสิไลฟ์ทุกมื้อว่าซั่นว่านะคะ จนกว่าจะถึงเป้าหมายที่จะให้อีหล่าน้อยนะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นมาลัย บอกว่าเป็นมาลัยพวงยักษ์ก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง บ่พวงยักษ์ได้จังได ตอนนี้ก็ 400,000 คะแนนแล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ตั้งแต่ว่าได้มาลัย 5,000 มาลัยหมื่นนี่ก็ โอ้โห บอกเลยว่าสุดๆ ไปแล้วนะคะ สำหรับศิลปินต่างๆ นะคะ ส่วนอีหล่าน้อยบอกว่ามาลัยแสนนี่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแม่พี่น้อง จักสิว่าจังใด แม่นบ่คะ แต่บอกเลยว่าถ้าไปถึงมื้อถึงเว็นบาดนี้พี่น้อง ไปฮอดมื้อนั่นนะคะ พี่น้องก็คือมื้อขึ้นบ้านใหม่ของอีหลาน้อยบ่ได้หมายความว่าสิมีเฉพาะของพ่อกานต์ชัย ของพ่อกานต์ชัยนี่ก็คือในนามของ FC พลังเงียบเด้พี่น้อง FC พลังเงียบที่ได้มอบและส่งมาลัยออนไลน์ผ่านทางช่องทางของพ่อกานต์ชัยเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนอีกมาลัยรวมบัดนี้พี่น้อง ห่าลางคนก็โอนไปฮอดแม่หน่อยไปเลยนะคะ ถึงมือแม่หน่อยไปเลยก็มีนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นรวมได้เท่าใดแล้ว มาลัยรวมอีกต่างหากพี่น้อง มาคิดเบิ่งเอาว่ามื้อขึ้นบ้านใหม่ จากมาลัยจากกลุ่มบ้านฮักอีกบ่รู้ว่าจักหลังพี่น้อง สุดๆไปเลยนะคะ หลายผู้หลายคนก็โชคหมานอันนั้นอันนี้ แค่คิดถึงอีหลาน้อย แค่เว้าถึงว่าอีหลาน้อยเอ้ยนั่นนี่ จั่งซี้ก็มีเด้พี่น้องเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มองบ่เห็นนะคะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ถือว่าเป็นการ เอิ้นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นจ้า ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ พี่น้อง ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อย่าลืมท่านใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำแน่นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดเพนเข้ามา หรือจะพูดถึงอีหลาน้อยแบบใดยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ บอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ในความกรุณาของเพิ่น ขอบคุณหลายๆจ้านะคะ เฮงๆปังๆ สู่ผู้สู่คน เชิญติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ